ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าวันนี้ฮะ ผมกับพี่ร็อคจะไปท้าทายในที่ที่น่ากลัว ที่นี่เขาว่ากันว่ามันเป็นห้องแห่งความลับ ห้องปริศนาที่ไม่มีทางออกฮะ เป็นห้องที่เขาเรียกกันว่า backroom เป็นห้องสุดอันตราย ในนั้นเขาว่ากันว่ามันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาด และแปลกปลอมรวมทั้งอันตราย เฮ้ยผมกับลูกพี่จะเข้าไป เขาบอกว่าล่าสุดมีสิ่งมีชีวิตตัวเขียวๆด้วยนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามันชื่อ Shrek อะเฮ้ยมันจะไปโหดอะไร หมากับพี่ร็อคจะไปจัดการ และเราจะหาทางออกออกมาให้ได้ ไปดูกันเถอะฮะ Let's go โฮ้ยลูกพี่พี่รอ
มาก็ที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย
ที่นี่เขาบอกกันว่ามันเป็นห้องสุดอันตราย
เขาอีกแล้วเขาที่ใครอ่ะ
เขาก็คือเขาไงฮะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เขาเรียกที่นี่กันว่าห้อง backroom ฮะลูกพี่
เฮ้ยที่มันเป็นผนังสีเหลืองๆเขียวๆอ่ะนะ
ใช่เลย เขาบอกกันว่ามันเป็นห้องที่ไม่มีทางหาทางออกได้
แล้วแกพาฉันเข้ามาเพื่อ
เฮ้ยเราจะต้องพิชิตไงพี่ร็อคเราต้องหาทางออกให้ได้
ฉันบอกตอนไหนว่าอยากมาวะเนี่ย
ผมรู้พี่ร็อคอยากมา พี่ร็อคผมมีอะไรบอกอีกอย่างด้วยฮะ
อะไรอ่ะ
เขาว่ากันว่าในนี้มีของดีด้วยอะ
ของดีอีกแล้ว
คิมิโนโตะลืมเลยฮะ
<laughs> นั่นของดีตรงไหนวะ
เขาบอกกันว่ามีคิมิโนโตะตัวใหม่ด้วยนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ตัวเขียวๆอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โนไฟดับทำไงดีลูกพี่
มาโง่แกอยู่สติแตกก่อนมันมีคัทเอาท์อยู่ให้สับไฟนี่
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้สุดยอดเจ๊พี่ผู้หญิงที่ทำหน้าเหมือนพี่ร็อค เขาว่ากันว่าเกมนี้เราจะต้องสู้ตายนะฮะ
โอเค
เราไปก่อนเลย
มาเดี๋ยวฉันจะนำแกเอง
ได้เลยฮะ
มาจุดประสงค์ของ
ลาก่อยฮะ
อ่ะมาไอ้ไอ้หมาโง่ <laughs> ไม่ได้กันเด้หมาโง่จุดประสงค์ของเราคืออะไรออกจากที่นี่ใช่ไหม
เออ กำจัดคิมิโนโตะแล้วก็หนีออกไปเย้ยพี่ร็อคมีเพื่อนมาฮะพี่ร็อค
ว่า เฮ้ยหมาโง่ฉันเจอตู้
ตู้อะไรมีของกินเปล่า
หลบ อุ้ยฉันเจอพิซซ่านี่ไงอ่ะเอาไปหมาโง่
เอ้ยผมได้โน้ตบุ๊กเอาไปทำอะไรอะมันกินไม่ได้ซะหน่อย
เอาไปตีหัวแกไงล่ะ
นี่เอาไปตีหัวพี่ร็อคนะบอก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 เฮ้ยพี่ร็อคผมได้ยินเสียงคิมิโนโตะด้วยยา
ไอ้ไอ้ เฮ้ยหมาโง่เราต้องเดินเปิดตู้ไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอของเดเลย
พี่ร็อคมีใครมาชิงช่องทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยยะ
ไม่ใช่ชิงจ่องแล้วล่ะดำขนาดนี้
มาต้อง save ทับโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เอ้ย หมาโง่แกเดินไปโดนแล้วเลือดลดเหรอ
เลือดเหลือครึ่งเดียวเลยพี่ร็อค
เฮ้ยงั้นห้ามโดนรอยชิงช่องแล้ว
โอ้โนพี่ร็อคผมมีปัญหาแล้ว
อะไรอ่ะ
ผมจำทางออกเมื่อกี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
กูก็จำไม่ได้
โอ้โนทุกที่เป็นสีเหลืองไปหม ด
เออไม่
เราวิ่งวนเป็นวงกลมทำไมฮะลูกพี่
เอาแบบแบบหัว
โอ้โนโอ้โนอุ๊ยพี่ล็อกเขาอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายก็ได้ดีฮะ
เออนั่นดิ
เรามาทำความรู้จัก เฮ้ยลูกพี่คราวนี้หมาจะตั้งใจแล้ว
จัดไป
เราต้องหาตู้ล็อกเกอร์พี่ล็อก
เพื่อเราจะเจออุปกรณ์ที่เอามา craft เป็นอาวุธได้หมาโง่
โอ้พี่ล็อกตรงนี้มีกับดักด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงด้วยคืออะไรอ่ะเอ้ยหมาโง่นี่ไงเช็คหมาโง่จะเจอเช็คแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้พี่ล็อกโดนกับดักตุยเย่
ใครเปิดกับดัก
เอฟ ซี เราเนี่ยแหละฮะเขารักพี่ล็อกมากผมก็เลยจะทำอย่างนี้ฮะ <laughs> เปิดผีออกมาพี่ล็อกรอหมาด้วยหมากำลังจะเข้าไปหาพี่ล็อก
มามาเข้ามาหลบกันมา
ผม ผมพาเพื่อนมาหาพี่ล็อกลืมเลยฮะ
<laughs> ไม่ต้องพามาเลยนะ
เฮ้ยพี่ล็อกนี่ไงกล่อง
เดี๋ยว เฮ้ยหมาโง่นั่นไงตู้
เออใช่มันคือตู้หรือมันคือกล่องอะสรุป
ตู้เดียวยาวขนาดนี้เอ้ยฉันได้แบตเตอรี่
มาได้พิซซ่า
เฮ้ยหมาโง่
มันคืออะไรอะพี่ล็อก
มันคือพลั่ว
เอาไปทำอะไรอะ
เอาไปตีหน้าแก <laughs> แกดูตรงรูปแป้นขยายตรงขวาล่างดิ
เอามาเห็นแล้วมันมีต้องห้าอันนะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหพี่ล็อกทางมันเหมือนกันหมดเลยยา
นั่นไงหมาโง่กับดักหมาโง่แกลองไปยืนตรงนั้นดิ
แล้วพี่ล็อก ไม่เอาแล้วพี่ล็อกอะ พี่ล็อกห้ามไปยืนใกล้ๆเลยเมื่อกี้อะพี่ล็อกโดนเต็มๆพี่ล็อกหมาไม่เห็นจะเจอตู้เลยยา
ทำไมเราเจอตู้น้อยจังเลยหมาโง่
พี่ล็อกผมได้ยินเสียง
หมาโง่
ผมได้ยินเสียง
ฉันก็ได้ยินเหมือนกันเพื่อนแก
มีเสียงปืนด้วยอ่ะ
มีคนต่อสู้กันอยู่
เนี่ยพี่ล็อกโอ้เจอตู้แล้ว นี่เลย
ขอของหน่อยครับ
ขอของหน่อยฮะ
ได้แบตเตอรี่อีกแล้ว
พี่ล็อกมาได้เข็มทิศอะพี่ล็อกได้อะไรอะ
หมาโง่แกได้เข็มทิศแกพาเราออกจากที่นี่ซะเร็วๆ
มันใช้ยังไงอะ
อ๋อ no โอ้
โอ้โนไฟดับพี่ล็อกมาไม่เห็นจะได้อุปกรณ์คราฟอะไรเลยอะ
ไหนเราลองเปิดเมนู craft ขึ้นมาดีว่าเรา craft ไปได้บ้างไหม
นี่ไงมันทำปืนนะบนจะบาพี่ล็อกเพื่อนพาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยพี่ล็อกโอ้โน
เอ้ยโอ้ไปแล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนแตกไปแล้วหมาโง่
เอ้ยพี่ล็อกนี่ไงตู้เพียบ
แบตเตอรี่อีกแล้วกูได้แต่แบตเตอรี่เนี่ยอะไรวะเนี่ย
พี่ล็อกผมได้ปืน
อ๋อหมาโง่แกต้องปกป้องฉันหมาโง่ยิงมาเลยเร็วๆนี่ไงนี่ไงอ้าวมันตายไปแล้ว
ไหนอะ ไม่เห็นจะมีผีเลย
มันตัวเย่ไปแล้ว
พี่ล็อกตรงนี้ก็มีตู้
เออเออเฮ้ย
เย้ยหมาได้ก้อนอะไรก็ไม่รู้พี่ล็อกเหมือนขี้หมา
ไม่ใช่ได้สายไฟว่ะ
อ๋อพี่ล็อกผมไม่กลัวแล้วผีเผลออะไรไม่ต้องกลัว
<laughs> ดีมากแกต้องปกป้องฉันนะหมาโง่
พี่ล็อกผมได้ยินเสียงโอ้โน
เฮ้ยหมาโง่เช็คเช็คยิงเช็คแล้วหมาโง่
อ้าว เขาไม่เห็นจะสนใจเราเลย
นี่ไงหมาโง่
อ้าวเขาตู้เย็นแล้ว
เขาโดนเพื่อนยิงตัวเย่ไปแล้ว
ปืนเพื่อนสุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องถึงมือเราเลย
พี่ล็อกเราไปไหนดีในนี้มีอะไรเปล่า
ลองเข้าไปดูดิ
หน่อยพี่ร็อคจะขังหมา
ฉันรู้ทันว่าเดี๋ยวนี้มันร้าย
พี่ร็อคเราควรไปทางนี้เปล่าวะน่ากลัว
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยพี่ร็อคนี่ไงหลังนี้ oh no Shrek มาหมาจะจัดการเองนี่นะ
มาโง่
นี่ oh no
ยิงมาแล้วมาแล้วเอ้ย มาโง่หนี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  หนี no oh no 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 แกอย่าลากมันเออ
oh no พี่ล็อก เย้มากำจัดได้ยูฮู
อย่างนี้ต้องตื่น
ตื่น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  เย้ยพี่ร็อคผมได้ circuit board
ฉันได้เศษเหล็ก
อ้าวไม่เป็นไรอย่างน้อยผมได้ปืนมาแล้วผม happy
ดีมากหมางอเฮ้ย
เฮ้ยพี่ล็อก ประตูอะไรยะ
อะไรอะ หมาโง่เขียนว่า exit
ทางออกเหรอ
ใช่แล้วเปิดเลย
oh no พี่ล็อกมันต้องใส่รหัสอ่ะ
โอ้ oh no มันต้องใส่รหัส
เรามั่วได้ไหมหนึ่งสองสามสี่
ฉันจะลองหนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยพี่ล็อกอย่าลองอันเดียวกับผมเว้ย
เฮ้ยเผื่อถูกไง
no มันไม่ถูกกับพี่ล็อก
เออของฉันก็ไม่ถูก oh no มาโง่เราอยากออกไปจากที่นี่เราต้องทำไงวะ
แปลว่าในนี้มันต้องมีคำใบ้แน่เลยพี่ล็อก
เออเอ้ยในห้องนั้นมีเปล่า
ในห้องโอ้ยมีตู้พี่ล็อกมาเร็ว
เฮ้ยตู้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  แกอย่ามาเปียกจะไปเจ้า
เฮ้ยผมได้เศษเหล็กอะไรไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างยังอะ
เฮ้ยมาโง่ เฮ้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 
พี่ล็อกได้อะไรอะ
ทิ้งเชิงมาฉันไม่กลัวแล้วมาไม่ว่าจะเป็นผีเช็คผียิ้มหรือผีกระยุกกระยุยตัวไหนก็ตาม
เฮ้ยพี่ล็อกเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันมีคนปล่อยนูกอะ
oh no มีคนยิงระเบิดนิวเคลียร์เราต้องซ่อนตัวก่อนพี่ล็อกเข้าไปเข้าไปปิดตู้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 
ลบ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  โอ้ no เราจะตายไหมเนี่ย
oh no โอ้พี่ล็อกมันจ้าไปหมดเราจะตุยเย่ไหมอะ
อ๋อไม่ตัวเย่ป่ะหมาโง่เราต้องไปหารหัสมาเปิดประตูทางออกเว้ย
oh no
โอ้โอ้มามาเอาเหรอนี่แน่ตัวเย่ไปซะ
นี่นะ นี่นะ ทำไมต้องมาทางผมอะ
อือนี
โอ้พี่ล็อกข้างหลัง
่ไอ้โอ้โหไอ้ไม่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 
พี่ล็อกตัวนี้วิ่งเร็วมากช่วยมาด้วย
แกล่อมันมาแกล่อมันมาฉันจะยิง หมาโง่ใกล้แล้ว
นี่นะ
หมาโง่ใกล้แล้วกูใกล้จะตายแล้ว
โอ้ผมเนี่ยไก่ตัวเย่ใจ
<laughs> สุดยอดแต่ว่าเราจะตัวเย่ทั้งคู่เลย
ไม่เป็นไรพี่ล็อกผมมีพิซซ่า
ขอกินบ้างเด
หมดแล้วอ่ะ
ไอ้ <laughs> มันไม่แบ่งเลย
เฮ้ยพี่ล็อกมันมาอีกแล้วหนีแล้ว
โอ้ no
oh no oh no ผมเจ็บตูด
อ๋อ
นี่แน่
ตัวแย่ไปซะทำไมผีมันเยอะขนาดนี้
ใจ โอ้พี่ล็อกแต่อย่างน้อยปืนก็ช่วยชีวิตเรานะฮะ
นั่นเดมาโง่
หลงหนักกว่าเดิมอีกพี่ล็อกผมลืมทางแล้วเนี่ย
กูก็ลืม
ไม่ โอ้ลูกพี่
<laughs>
ตัวเย่แล้วปืนหายหมดเลยจ้า
โอ้ no
ไม่
ไม่
ตรงนี้มีของลืมเลยนะฮะ
เฮ้ยมาโง่ไม่ได้ละฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นฉันจะ
โอ้โหพี่ล็อกมันแพงนะฮะ
ไม่เป็นไรกูมีตังค์ชิงเชิง
เอ้ยงั้นพี่เราต้องปกป้องหมาละหมาไม่มีตังค์
หมาโง่เสียงมันดูเหมือนปืนงานวัดมากเลยว่ะดูดิ
นั่นดี
<laughs> มันจะยิงสัตว์ประหลาดตัวเย่ไปเนี่ย
พี่ร็อคนี่อะไรอ่ะว้าวเราแต่งตัวเป็นงี้ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยโคตรเท่เราเป็นแบบว่าโอ้โห
หน่วยงานปราบปรามเชื้อโรค
หน่วยงานชีวภาพ
เราเหมือนฝาแฝดเลยพี่ร็อค
แยกไม่ออกเลยอันไหนแกไหนฉัน
ผมกลับไปใช้ตัวเดิมดีกว่าฮะ
กลับไงอะ
นี่ไง
<laughs>
ผมตัวแย่แล้วผมไม่มีของอะไรเลยอย่าลูกพี่
เวลาไม่มีอาวุธนี่มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลย
โอ้โหอาวุธผมอะพี่ร็อค
เอ้ยฉันได้ circuit board
ผมได้สมุดนางโง
นี่ไงเอาไปปาใส่สัตว์ประหลาด
พี่ร็อคต้องนำมาพี่ร็อคปกป้องผมเลยพี่ร็อคมีปืนอะ
แกคอยระวังหลังให้ฉันนะถ้าสัตว์ประหลาดเข้ามาเนี่ยบอกฉันเลยฉันจะหันไปยิงมันตุยเย่แน่นอน
ได้เลยฮะลูกพี่
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยพี่ร็อคทางนี้ไปไหนอะ
เออไม่รู้อ่ะ
เอ้ยพี่ร็อคอะไรอะ
เฮ้ยเย้ย
พี่ร็อคมาเจอโครงกระดูก
มาโง่มีศพเออไปปลอดโอ้ยไฟดับอีก
โอโนไฟดับ
เฮ้ยมาโง่เราเก็บ Easter egg ได้สองอันแล้ว
โอ้จริงด้วย
เอ้ยมาโง่เฮ้ย
เยอะ
หรือว่านี่มันหรือ
นี่ไงรหัสแน่เลยพี่ร็อค
หรือว่านี่มันเบอร์โทร
เบอร์สั่งพิซซ่าเหรอฮะ
<laughs> รหัสทางออกหรือเปล่าวะหมาโง่
แน่นอนพี่ร็อค
อ่าเดี๋ยวขอฉันจำก่อนนะสามสองเจ็ดหกเจ็ดสามสองเจ็ดหกเจ็ดสามสอง
เฮ้ยของผมไม่เหมือนกันของผมหกสามห้าแปดหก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 หกสามสี่สองแปดเหรอ
สามสองเจ็ดหกเจ็ดสามสองห้าแปดเจ็ดหกสองห้าแปดเจ็ดสาม ไอหมาโง่งั้นต่างคนต่างจำแล้วกัน เฮ้ยหมาโง่ทำไมมันดูเฮ้ย
เฮ้ยพี่ล็อกนี่อะไรยา
อะไรอะ เย้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ พี่ล็อกเสียงมันดังมากเลยอ่ะ
หมาโง่เต็มตัวมันมาแล้วหมาโง่เต็มตัวมันมาแล้ว สองตัวเลยหมาโง่
โอ้โนหมาไม่มีอะไรปกป้องตัวเองเลยพี่ล็อกสู้เขานะฮะลากอย
อ๋อโอ้โหสามตัวออมโน
โอ้โน
พลังจูกันเทพอย่าจูกันเทพ
พี่ล็อกเดี๋ยว เดี๋ยว อาจจะ
ตัวเย่ไปซะ
ผมล่อให้หนึ่งตัว
กี้ตายซะเย่เย
เย้้
จูจ้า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 ฮ่าฮ่าฉันคนเดียวล้มสัตว์ประหลาดถึงสามตัวเป็นไงล่ะ
วู้ฮู้ พี่ล็อกในนี้มันมีของด้วยมาหาเร็ว
ขอชื่นชมความเก่งของตัวเองกัน
โว้ยเอาหนังสือตบนันนี่นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
ไหนในนี้มีอะไร
ในนี้มีของไง
เฮ้ยฉันได้พลูโตเนียม
แล้วเมื่อกี้เราได้อะไรหมกวันเกิด
นี่เราปลดล็อกได้ทั้งสามอย่างแล้วหมาโง่ไหนแกใช้สัญชาตญาณยานของแกเนี่ยพาฉันไปทางออกซิ
นี่ไงผมเอาตู้ก่อน พี่ล็อกผมได้สมุดโน้ตสองอันเอาไปทำมาแสงอะไร
เอาไปปาหัวแกไง
ไม่นะนี่นะพาหัวพี่ล็อกพี่ล็อกเราควรกลับไปเปิดไฟไหมอะมันมืดอ่ะ
อ่ะได้แล้วก็ไปเปิดไฟนะถ้างั้นเอ้ยโอ้โห
โอ้นั่นไงพี่ล็อกเพื่อนมา
นี่แน่ต้องตัวเย่ไปซะก่อนที่จะถึงตัวฉัน โอ้ไม่เดินเร็วจังวะ ไอปีศาจ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเสียงมันดังมากพี่ล็อกหูแทบแตก
อ๋อเนาะ
เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะโอ้นี่ไงพี่ร็อคคิมิโนโตะยึกยือ
เฮ้ยดูอีนี่ดิฉันเจอแล้ว
กินพี่ร็อคเลยค่ะ กินพี่ร็อคเลย
โอ้โหอุ้ยไอ้แบบ
oh no จะเลินละทีนี้หมาไม่มีปืนด้วยซ่อนตัวฮ่าฮ่า
ดีแล้วฉันได้เปิด เปิดไฟให้แก
oh no พี่ร็อคไม่
ลากไก่
พี่ร็อคหมาจะจุกผีนี่แน่ oh no โอ้ไม่อ่ะโอ้แบะ โอ้ยลูกพี่
ฮะ
ผมเจอปืนสามกระบอก
โอ้โห <laughs> สุดยอดแกเปิดร้านขายปืนเหรอ
เอ้ยพี่ร็อคนี่อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้
ออฟฟิศ
เราได้อะไรอะ
มาโง่นี่ของโปรดแกขยะคุยเร็ว
มาได้เศษเหล็กนี่ไงพี่ร็อคเราได้เมาส์
โอ้มาโง่เราขาดแค่อันตรงกลางที่หน้าเหมือนเห็ด
เอ้ยสุดยอดไปเลยลูกพี่
มาโง่ฉันสามารถที่จะ craft bear trap ได้แล้ว craft เสร็จปุ๊บก็วางดัก
วางตรงนี้เหรอ
เออนี่วางตรงทางนี่ นี่
นี่พี่ร็อคหมาขาปืนได้
เอ้ยจริงเหรอ
ปืนกองแก๊งมากดูปืนดิ
<laughs> ปืนแกหน้าตาเหมือนไฟแช็กกระจอกกระจอกง่อยๆมากเลยมาโง่
นี่แน่มันจะฆ่าผีได้ไหมเนี่ยพี่ร็อค
มันยิงได้กี่ทีอ่ะ
นี่แน่
ยิงได้ทีละครั้งเหรอ
โอ้โหมัน reload ช้ามากอะ
บอกคงจะทันหรอก
ดีกว่าไม่มีปืนนะลูกพี่
เออจริงด้วย
พี่ร็อคเราต้องหาทางออก
เออฉันรู้แล้วล่ะ
เดี๋ยวขอมาคุยของก่อนว้าวได้ almond water
เฮ้ย item โคตรเทพกินทีเดียวเลือดเต็ม
สุดยอดเก็บเอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉิน พี่ร็อคนี่เราเดินวนเป็นวงกลมนี่นา
ว่าไง ก็มาไปเขาวงกตบางง้อ
oh no พี่ร็อคพ่อมา
เอ้ย
oh no
อย่ายุ่งกับหมาฉันนี่นะ
นี่แน่
นี่นะ
นี่แน่ไอตัวเขียวเย
ฮ่าฮ่าฮ่า
้
ฮ่าเราเป็นสองผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในเขาวงกตนี้
สุดยอดเลยพี่ร็อคเลือดมาเหลือครึ่งเดียว
มากิน almond water ก่อนเด
เฮ้ยพี่ร็อคมาพ่อมาอีกแล้ว
มา เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ อันนี้มันเกม action หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห
อะไรนะ oh no ไฟดับ
เอาไฟดับอีก เออ
ไม่
โอ้ยหมาโง่ที่นี่แม่งโคตรไม่ปลอดภัยเลยว่ะ
เถื่อนสุดๆฮะโอ้โหเอาเข็มทิศมาทำไมเยอะแยะผมจะเปิดร้านขายแล้วเอาลูกพี่
เออ มาก็เร็วเร็วเข้า
ประตู
รหัสเร็วมาแกใส่ก่อนเดี๋ยวฉันปกป้องแกเองเร็วเร็ว
เอิมเอิม เออหก
โอ้ย
สาม
ลุ้นลุ้นขี้จะแตกอยู่แล้ว
ห้า
เอ้ย
แปดหก อย่าพี่เรามาเร็ว
เอ้ยตาฉันตาฉันตาฉัน
ผมดูหลังให้
สามสอง เจ็ดโอ้ยมันมาแล้วมาโง่มันมาแล้วหก
ไหนอะ
เจ็ดไอ้โอ้ no เอ้ยมาโง่
โอ้โนพี่เราไป ไม
กูเกือบ่ออกได้อยู่แล้ว
พี่ล็อกทางออกอยู่ข้างหน้าผม
มาโง่ช่วยด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ผมจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ไม่ยอมแพ้หรอกมาก็รอฉันด้วย
โอ้โหพี่ร็อคทางออกน่ากลัวมากเป็นรู
แกออกไปก่อนเลยแกออกไปก่อนเลย
ผมจะรอลูกพี่ของผม
สุดยอดรักแกที่สุด
ผมไปแล้วดีกว่า พูดเล่นนะผมจะรอลูกพี่ของผมผมจะดูต้นทางให้
ฉันจะสู้ชีวิตคราวนี้
One hour later.
โอ้ลูกพี่
แดแดที่แดแด
ในที่สุด
แดที่แด แดแดแน่จริงก็มาแดแน่จริง
ลูกพี่อย่าทำเปรี้ยวดูเลือดบนหัวก่อน เลือดเหลือติดเดียว
<laughs> มาโง่แกพร้อมที่จะออกไปจากที่นี่หรือยัง
ผมพร้อมที่จะลงรูแล้วลูกพี่
ไปฉันให้เกียรติแกก่อนเลยอะ
จ้าว้าวพี่ล็อก
จ้าเย้ย
โอ้บะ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 อะโอ้โอ้
โอ้มาโง่รสชาติแห่งอิสรภาพมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เจ เราออกมาได้แล้วเราออกจาก backroom ได้
ฮ่าฮ่าเราคือผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดถึงแม้เราจะตุเย่ไปประมาณร้อยกว่ารอบ
นี่พี่เราก็บอกว่า new level coming soon
โอ้มาเลยไม่เห็นจะยากเลยเถอะเอ้ย
โอ้ยพี่ร็อคเราสำเร็จแล้วเย
เย้
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าชอบการผจญภัยของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ร็อคด้วยวันนี้เราตุเย่กันแบบบุฟเฟ่มา
<laughs>
นี่นะยิงพี่ร็อค
ยิงกันทำไมล่ะเอ้ยนี่ไงยิงแก
อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนี่นะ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 
อายไปฉันเข้าบ้านแล้วนอนดีกว่า
นี่นะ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 เข้าได้อยู่
เฮ้ยบ้านมันสวยยี่ต้องเข้าได้อยู่แล้วบ้านเอียงด้วยเข้าไม่ได้
นั่นน่ะนี่นะนี่นะนี่นะ